สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือ <coughs> ท่อนพันธุ์ของ เนเปียท้ายเขื่อนนะครับ ซึ่ง ชำได้5 วันนะครับ5 วันแล้ว ก็เขาก็ออกยอดออกรากนะครับ ยอดก็ ขึ้นมาสวยงามนะครับ นะฮะ แล้วก็ออกราก แล้ว ถามว่าจะปลูกตอนนี้ ได้ไหมได้ครับ แต่ว่า บ้านสวนลุงอิด จะยังไม่ปลูกนะครับ5 วันปกติแล้วปลูกได้ครับ ถ้าการนำต้นพันธุ์ไปบ่มโดยการ รดน้ำ ใส่ปุ๋ยและถุงปุ๋ยรดน้ำแล้วปิดถุงไว้นะครับ เช้าเย็นเนี่ย 4-5 วันนี้ก็ปลูกได้นะครับ หน่อเขายอดเขาจะออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ออกราก เหมือนกันนะครับปลูกได้ แต่บ้านสวนลุงอิดจะยังไม่ปลูกนะครับก็มีเหตุผล นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ครับ นี่คือ ท่อนพันธุ์ของ เนเปียท้ายเขื่อนนะครับที่ ผมชำเอาไว้ได้5 วันแล้วผมนำขึ้นมานะครับ จะให้เห็นว่า อันนี้เป็นท่อนพันธุ์นะครับ ขนาดใหญ่นะครับก็เท่านิ้วโป้มือนะครับ ชำไว้5 วันนะครับก็เขาออกรากนะครับ รากขาวงามนะครับรากก็ ประมาณ 3-4 เซนแล้วนะครับยาวบางอันก็2 เซน นะครับ แล้วก็ยอดนะครับจะเห็นว่ายอดนี่ก็ ประมาณ10 เซนแล้วนะครับ ยอดก็ขาวอวบงามนะครับขาวเหลือง ก็ ปกติก็ ปลูกได้แล้วนะครับนี่ นะครับ แต่ว่า บ้านสวนยังลุงอิดยังไม่ปลูกนะครับ จะให้ดู อีกท่อนนะครับขนาดใหญ่นะครับ ก็เห็นว่าเนี่ยเขาเกิดทั้ง2ยอดนะครับทั้งข้อล่างและก็ข้อบนนะครับอันนี้ก็ยอดก็ประมาณ 4-5 เซนนะครับ แล้วดูขนาดกลาง ขนาดกลางเห็นไหม ขนาดกลางยอดเขาจะยาวนะครับเห็นไหม ยาวประมาณ20 เซนได้แล้วครับนี่ ยอดครับโอ้งามครับงามสวยงามเลยครับ20 เซนขนาดกลางนี่จะออกยอดได้ดีรากก็ยาวนะครับ ยาวกว่าขนาดใหญ่นะครับ ผมมาดูขนาดเล็กครับขนาดเล็กอันนี้ฮะ จะเห็นว่ารากก็ออกนะครับรากก็ออกดีนะครับออกดีแล้วก็ยอดก็ เช่นกันนะครับประมาณ 10-20 เซนได้นะครับ อันนี้คือให้เห็นถึง ท่อนพันธุ์นะครับ ที่ผมยกท่อนพันธุ์มานี่ก็ขึ้นมานี่ก็เป็นท่อนพันธุ์ ขนาดกลางนะครับของเนเปียท้ายเขื่อนนะครับ ยอดเขาจะสวยงามนะครับ ก็น่าจะ20กว่าเซนอย่างที่เล่าให้ฟังรากก็ออกยาวมากนะครับ จริงๆแล้วปลูกได้นะครับปลูกได้แล้ว เพียงแต่ว่าบ้านสวนลุงอิดยังไม่ปลูกเพราะอะไรครับเพราะว่า มันก็มีเหตุผลอยู่หลายประการนะครับ สำหรับ เหตุผลหลักๆก็คือหนึ่ง ผมต้องการให้รากเขาออกมากกว่านี้และแข็งแรงกว่านี้ สาเหตุที่จะ ทำท่อนพันธุ์ไว้ถึง 7-10 วันนะครับ จริงๆแล้วก็7 วันก็คงจะไม่ต่างจากนี้เท่าไหร่ผมอยากจะ ทำไว้ถึง10 วัน วันนี้ก็วันที่5 วันแล้วนะครับ วันที่24นะครับ จริงๆแล้วผมอยากจะปลูกวันประมาณวันที่1 มีนานะครับ1ให้รากเขา ออกมากกว่านี้แล้วก็แข็งแรงนะครับ และ2ยอดเขาขึ้นสูงกว่านี้นะครับ เขาได้รับ ทนกับสภาพอากาศทนแดดทนลมอะไรต่างๆนะครับเขาได้เจอแดดทุกวันนะครับเจอแดดเจอลมแดดก็ไม่ใช่แดดเปรี้ยงนะครับแดด บ้างนะครับเพราะว่าผม ให้มีต้นไม้บังไว้บ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เขา ยังไม่เจอกับสภาพ อากาศที่แดดเปรี้ยงเท่าไหร่นะครับให้เขาได้ปรับตัวนะครับ ประเด็นที่สองก็คือ เรื่องของบางคนอาจจะเตรียมดินนะครับ บางคนเตรียมดินแล้วก็สามารถปลูกได้เลย มีดินแล้วน้ำพร้อมก็ปลูกได้เลยนะครับ บ้านสวนก็ทั้งดินทั้งน้ำก็พร้อมแล้วนะครับ ดินนี่ก็ผมก็จะปลูกแบบไม่ใช่ทำร่องนะครับ ปลูก ธรรมดาหลังจากขุด หลังจาก ผมไถแล้วนะครับ ไถ2 ครั้งนะครับ ดินร่วนซุยแล้วก็ขุดหลุมแล้วก็ปลูกเลยนะครับห่างประมาณ80 คูณ 80ประมาณนั้นนะฮะไม่งั้นก็70 คูณ 70แถวนั้นนะครับ เพราะว่านรกจักรพรรดิก็จะแตกกอออกมาดีนะครับ ถ้าปลูกถี่เกินไปมันก็ดีครับมันได้เยอะเพียงแต่ว่า เมื่อโตขึ้นมันจะเบียดกันเหมือนอย่างที่ผมเคย ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ กอหนึ่งก็40-50 ต้น100 ต้นประมาณนั้นนะครับหลังจากตัดแล้วนะมันอย่างที่เคยถ่ายให้ดูนะครับ ก็ น้ำก็พร้อมผม เป็นน้ำบาดาลนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมีสปริงเกอร์ตอนปลูกกล้วยนะครับ ก็ช่วงนั้นน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยตัดพวก สปริงเกอร์อะไรออกเลยใช้สายยาง เดินรดเอาเพื่อเป็นการออกกำลังกายนะครับ สภาพดินน้ำพร้อมนะครับส่วนท่อนพันธุ์นี่คือ สาเหตุหลักๆก็คือผมอยากให้ เขา หน่อเขาโตกว่านี้รากเขา แข็งแรงมากกว่านี้นะครับ และข้อสำคัญก็คือ ดูจากพยากรณ์อากาศนะครับเขาบอกว่าฝนจะตก วันที่2 3 4 มีนานะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้หวังจะพึ่งฟ้าฝนอะไรมากนักนะครับ เพียงแต่ว่าประการสำคัญก็คือ ผมต้องการที่จะชำน้ำไว้ 7-10 วันนะครับ นี่คือ เหตุผลหลักๆนะครับแต่ถ้า เพื่อนๆ FC หรือลูกค้าท่านใดที่รับท่อนพันธุ์ไปแล้วก็ไปชำ ครับ5 วัน 6 วันนี้ปลูกได้แล้วครับเพียงแต่ว่า อยากให้มันแข็งแรงกว่านี้นะครับ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ แล้วก็ กริ๊งกลาง ถามหาท่อนพันธุ์มานะครับ ที่ เบอร์โทร 0643937310 นะครับอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 0812049151 นะครับ ตอนนี้ ท่อนพันธุ์ เนเปียท้ายเขื่อนก็หมดแล้วนะครับ ก็เหลือบ้างก็มีนรกจักรพรรดินะครับ พอจะได้สัก 1,000-2,000 ท่อนนะครับ เนเปียแคระก็เช่นเดียวกันสัก 1,000-2,000 ท่อนนะครับ ส่วนหญ้าหวานอิสราเอลนี่มีเยอะนะครับตลอดทั้งปีนะครับ ส่วนท้ายเขื่อนนะครับ ท้ายเขื่อนเนี่ยจะมีอีกทีน่าจะ ตอนนี้โต ประมาณเพียงเอวแล้วนะครับ ผมว่าปลายเดือนมีนาก็น่าจะ จำหน่ายได้แล้วต้นเมษานะครับ ไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกริ้งกลางเข้ามานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ